สวัสดีครับน้องๆ พี่ปั้นเองนะ แล้วก่อนจะไปดูคลิปติวนะ ฝากน้องๆ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วย จะได้ไม่พลาดคลิปติวดีๆ แล้วถ้าพร้อมกันแล้วไปติวกันเลย สวัสดีครับวันนี้มาพบกับพี่ปั้นคนเดิมจะมาสรุปเนื้อหาอันนี้เป็นคณิตม2 บทพีทาโกรุยเอ้ยพีทาโกรัสแห่ถูกแล้วนะอ่ะพีทาโกรัสเนาะจะบอกว่าเป็นบทที่ต่อยอดไปยันม.ปลายเลยลูกเดี๋ยวน้องจะเรียนตรีโกณในการหารูปวาดรูปเรียนเวกเตอร์เดี๋ยวหูยใช้เยอะมากนะตอนที่แบบม.ปลายเนี่ยจะได้ใช้ตรงนี้เยอะเลยเพราะฉะนั้นตอนนี้ต้องตั้งใจไว้ก่อนเนาะถ้าใครเรียนแล้วงงยังไงกดหยุดฟังอีกรอบก็ได้แต่ว่านี้ต้องบอกก่อนว่าเป็นสรุปเนื้อหานะอาจจะต้องแบบเคยเจอมาแล้วนิดนึงหรือจริงๆใช้เรียนล่วงหน้าก็ได้นะ อ่ะพร้อมลุยนะ พร้อมลุยนะพร้อมลุยนะมาเริ่มกันเลยทฤษฎีบทพีทาโกรัสเอาจริงก็คือชื่อพี่แกนั่นแหละพี่แกคิดอันนี้ขึ้นมาได้เนาะ เป็นสมบัติของสามเหลี่ยมมุมฉากคำว่าสามเหลี่ยมมุมฉากคือปกติสามเหลี่ยมอะลูกมันก็จะมีมุมเต็มไปหมดเลยมุมอาจจะ ใหญ่จะเล็กจะอะไรก็ได้หมดเลยแต่ว่ามันจะมีมุมภายในอยู่3มุมลูกซึ่ง3มุมเนี้ยสมมติเป็น A B C อย่างเงี้ยนะเนาะ ก็คือมุม A บวกมุม B บวกมุม C เนี่ยจะต้องบวกกันได้เท่าไหร่ลูก180 องศาโอเคไหมมุมมันจะต้องบวกกันได้เท่านี้เลยนี่คือฟิกไว้เลยเนาะแต่ว่าเอ๊ะคำว่ามุมฉากคืออะไรแปลว่ามีมุมมุมหนึ่งที่เป็นมุมฉากลูก จะเป็นสามเหลี่ยมนี้ฟืบ ฟืบเนาะซึ่งพอเป็นงี้ปุ๊บเขาอะจะกำหนดว่าไอ้มุมนี้ให้มันเป็นมุม C แล้วก็2ด้านที่เหลือเป็น A กับ B โอเคไหม เขาจะฟิกไว้เลยนะให้มุมฉากเป็นมุม C ลูกแต่จริงถ้าในอนาคตน้องไปเจอมุมอื่นที่มันไม่ใช่มุม C เป็นมุมฉากก็ค่อยว่ากันอีกทีแต่เดี๋ยวจะบอกงี้ลูก มุมอะไรเนี่ยด้านตรงข้ามของมันจะเป็นตัวอักษรตัวนั้นแต่เป็นพิมพ์เล็ก C ใหญ่ตรงข้ามของมันก็เป็น C เล็กนี่เป็นทูน่าเลย มุม A ใหญ่ตรงข้ามกับมันก็จะเป็น A เล็กนี่ B ใหญ่ก็เป็น B เล็กโอเคไหมลูกนะอันนี้มุม A มุม B และมุม C เป็นมุมฉากเนาะ โอเคไหมอ่ะถ้าใครไม่ทันกดพอจดตามก่อนก็ได้เนาะ A B C เนี่ยจะเป็นความยาวด้านตามนี้เลย ซึ่งความสัมพันธ์ของมันนี่ตัวสำคัญเลยนะพี่ใส่ไฮไลท์ไว้หน่อยปึ๊บปึ๊บปึ๊บคือเจ้า A B C เนี่ย ความสัมพันธ์ของมันคือตามนี้เลยนี่สำหรับรูปสามเหลี่ยมมุมฉากใดๆกำลังสองของด้านความยาวด้านตรงข้ามมุมฉาก C นี่ C อยู่นี่เนาะตรงข้ามมุมฉาก C คือด้านนี้เนาะน้อง C เนี่ยน้อง C นี่นะ เขาบอกจะเท่ากับผลบวกของกำลังสองของความยาวด้านประกอบมุมฉาก A กับ B ก็คือ A เนี่ยเป็นประกอบมุมฉาก B เนี่ยเป็นความยาวด้านประกอบมุมฉากเนาะ A ใหญ่ B ใหญ่มักจะใช้กับมุม A เล็ก B เล็ก C เล็กเนี่ยมักจะใช้กับความยาวด้านเนาะ C เนี่ยเป็นมุมฉากที่เป็น90 องศาความสัมพันธ์ของมันนะลูกก็คือจะได้ว่า C กำลังสองเท่ากับ A กำลังสองบวก B กำลังสองหรือบางคนจะเขียน A กำลังสองบวก B กำลังสองเท่ากับ C กำลังสองก็ได้ ได้เหมือนกันหมดเนาะแบบไหนก็ได้ ไม่ซีเรียสเนาะอันไหนขึ้นก่อนก็ได้แต่ว่านี่คือสิ่งที่น้องต้องรู้เลยลูกดอกจันไว้เลยลูก ดอกจันไว้เลยอันเนี้ยคือ c กำลังสองจะเท่ากับ a กำลังสองบวก b กำลังสองจริงๆจะพิสูจน์ก็พิสูจน์ได้นะแต่ว่าเดี๋ยวจะยาวไปหน่อยเอาจริงน้องไปลองเขียนเล่นๆกับทุกรูปเลยก็ได้นะลองวัดพื้นที่วัดอะไรเงี้ยความยาวด้าน ได้หมดเลยมันจะออกมาตรงอันนี้เป๊ะเลยลูก เย่โอเคไหมซึ่งเลขชุดพีทาโกรัสเนี่ยปกติอย่างเช่นอ่ะรูปยอดฮิตเลยสมมติเราไปเจออย่างนี้ปึ้งปึ้งปึ้งอ่ะให้ดูรูปหนึ่งอ่ะเนาะ ถ้าอันเนี้ยยาว3หน่วยอันนี้ยาว4หน่วยและอันเนี้ยไม่รู้ยาวกี่หน่วยก็คือยาวเป็น c แล้วกันเนาะ เราสามารถหาด้านนี้ได้ไหมคำตอบคือได้ลูกเราจะหายังไงรู้ปะก็ c กำลัง2เท่ากับ a กำลัง2บวก b กำลัง2เนาะ อ่ะอันไหนเป็น a ไหนเป็น b ก็ได้สมมติอันนี้เป็น a ก็ได้อันนี้เป็น b ก็ได้ a กำลัง2บวก b กำลัง2ก็ c กำลัง2บวกกับ3กำลัง2 4กำลัง2ก็คือ4คูณ4ได้16 3กำลัง2คือ3คูณ3ได้9 16บวก9ได้25ถูกไหมอันนี้ขออนุญาตคิดเลขให้เลยนะถูกไหม ซึ่งถ้า c กำลัง2ได้25ลูกเอ๊ะอะไรคูณกันได้25นะตืดคูณตืดได้25อะไรนะซึ่งเราจะได้ว่า c นั้นน่ะอันที่คูณกันได้25จะมีอยู่2ตัวลูกเอาจริงแล้วนะจะมี5กับลบ5คือ5คูณ5ก็25ลูกลบ5คูณลบ5ก็25ลูก โอเคไหมซึ่งจะได้2ตัว แต่ตอนนี้เรากำลังคุยถึงความยาวด้านสามเหลี่ยม เด็กๆว่าสามเหลี่ยมมันสามารถยาวติดลบได้ไหมลูกแบบสามเหลี่ยมเนี่ยด้านนี้ยาวลบ5หน่วย มันจะไปลบ5อยู่ตรงไหนเนี่ย มันไม่น่าได้ถูกไหมลูกความยาวด้านเนี่ยต้องเป็นจำนวนบวกอยู่แล้วเนอะมันไม่สามารถติดลบได้เนอะแปลว่าอีกด้านหนึ่งจะยาว5เลยลูกอันนี้สวัสดีฉันยาว5หน่วยนะ มันก็เลยกลายเป็นเหมือนพีทาโกรัสลูก3 4 5เนอะโอเคไหมก็เป็นพีทาโกรัสที่ควรรู้เนอะซึ่งสามเหลี่ยมเนี่ย ทุกครั้งเลยลูกถ้ามันเป็นมุมฉากนะประกอบมุมฉากเนี่ยเอาด้านหนึ่งกำลังสองอีกด้านหนึ่งกำลังสองบวกกันจะได้ด้านตรงข้ามมุมฉากกำลังสองเสมอเลยสมมติอันนี้ยาวตุ๋ยอันนี้ยาวตึงตุ๋ยกำลังสองบวกตึงกำลังสองจะได้ด้านนี้กำลังสองพอดีโอเคไหมเท่านี้เลยซึ่งสามเหลี่ยมไม่ว่าจะวาดตีลังกายังไงนะลูก จะวาดอย่างนี้ก็ได้ ถ้ามุมฉากอยู่ตรงนี้ไอ้เนี่ยคือ C โอเคไหมอันนี้คือ C นะอันนี้ก็เป็น A กับ B ว่าไปอะไรเงี้ย A กับ B นี่สลับกันได้เลยไม่ซีเรียสใครอยู่ไหนก็ได้หรือสามเหลี่ยมสมมติมันเป็นรูปอย่างนี้อ่ะ ตีลังกาอย่างนี้ปึ้ง มุมฉากอยู่นี่ C ก็จะมาอยู่นี่แทนก็คือ C เนี่ยถือเป็นด้านตรงข้ามมุมฉากนะต่อให้ในอนาคตเขาใช้ตัวอักษรอะไรก็แล้วแต่ ถ้าสูตรนี้จะหมายถึง C เนี่ยคือด้านตรงข้ามมุมฉากที่เหลือก็จะเป็น A กับ B ใครอยู่ไหนก็ได้หรือน้องจะสลับไม่เอาละ A อยู่นี่ไม่เอา B อยู่นี่ได้หมด ไม่เดือดร้อนเนอะโอเคไหมเป็นตามนี้เลยนะพอได้ไหมลูก เย่ และคราวนี้พีทาโกรัสเนี่ยก็จะมีเลขที่น้องควรรู้อยู่เป็นชุดเลขที่แบบเมมไปเลยก็ได้เนอะมันจะเป็น A B C A A หรือ B ก็ได้ได้หมดเนอะแล้วก็ C C คือด้านตรงข้ามมุมฉากพี่ขอ A หรือ B เขียนไปด้วยกันเลยแล้วกัน มันสามารถสลับกันได้ลูกจะบอกว่า A B เนี่ยสลับกันได้เต็มที่เลยไม่เดือดร้อนเนอะมันคืออะไรรู้ป่ะเลขแรก3 4 5ที่เราใช้มาเนอะ3 4 5เนี่ยเมื่อกี้เพิ่งเจอเองเนอะเอาจริงมันเป็นอัตราส่วนถ้าน้องจะคูณเลขเล่นๆเช่นคูณ2ให้เป็น6 80ก็ได้ เนี่ยมันเหมือนเอาเนี้ยคูณ2มาทั้งชุดเนอะโอเคไหม ก็ทำได้เช่นกัน6 8 10หรือถ้าจะกวนตีนนะ หาร2เล่นๆได้ปะ หาร2เป็น 1.5 2 แล้วก็ตัวนี้เป็น 2.5 ได้ปะได้ มันใช้วัดระยะทางได้เลยนะเช่นสมมติตรงเนี้ย แกฉันน่ะอยู่ตรงนี้นะฉันเดินไปทางซ้ายเนี่ยหรือทิศตะวันตก3กิโล แล้วฉันก็เดินไปทิศเหนือ4กิโล ถ้าฉันอยู่ตรงนี้เนี่ยถามว่าฉันห่างจากที่เดิมเนี่ยเท่าไหร่เราจะรู้เลยว่าห่าง5หน่วยจะบอกว่าเจ้าพีทาโกรัสเนี่ยใช้ในการหาระยะห่างลูก ทุกวันนี้แบบประเทศนี้ห่างประเทศนี้เท่าไหร่จังหวัดนี้ห่างจังหวัดนี้เท่าไหร่ถ้ามองเป็น GPS ดาวเทียมอ่ะใช้พีทาโกรัสหมดเลยนะรู้ป่ะบทนี้ถึงบอกใช้ยาวๆอ่ะคราวนี้มาดูเลขชุดอื่นบ้างที่มันแบบเป็นเขาเรียกว่าเป็นเลขที่ใช้ในการเมมพีทาโกรัสที่ควรรู้เนาะใช้บ่อยๆเนาะ5 12 13นี้เนาะไปลองคิดเล่นๆก็ได้นะ5กำลัง2 25 12กำลัง2ได้144 13กำลัง2ได้169เอา25บวก144ก็จะได้169พอดีโอเคไหม แล้วก็จะมี7 24 25อันนี้เมมไว้เลยก็ได้เนาะ อันนี้ก็ใช้บ่อย7กำลัง2 49 24กำลัง2 576บวกกันได้625ซึ่ง25กำลัง2ก็ได้625นี่พี่พูดแบบเร็วๆแล้วกันเนาะไปพิสูจน์เองอันนี้เป็นคลิปสรุปเนาะอาจจะไม่ได้มานั่งพูดทุกอันเนาะก็จะมี8 15 17ด้วยที่ใช้บ่อยๆเนาะ9 4 10 41นะ เอาจริงพีทาโกรัสเนี่ยมีเลขเป็นล้านเลขเลยลูกพูดจริงแต่พี่ขอเขียนอันนี้มันใช้บ่อยๆแล้วกันเนาะอ่ะแถมอีกอันด้วยดีกว่า มันจะมี1 1แล้วก็รูท2ด้วย ก็คือเป็นแบบเลขรูทด้วยนะรู้จักรูทปะลูก1กับ1รูท2ก็คือถ้าเป็นด้านสามเหลี่ยมมุมฉากนี้เนาะอันนี้1อันนี้1อันนี้จะรูท2จริงๆจะมีอีกอันนึงก็คือ1รูท3แล้วก็2ด้วยแต่นี้จะมีความแบบเลขติดรูทนิดนึงติดกรณนิดนึงเนาะแต่หลักๆไอ้พวกนี้ใช้บ่อยข้างบนนี้ใช้บ่อย จริงใช้บ่อยจริงๆนะจะเป็นแค่ก้อนนี้แหละอีก9 4 10 4 1ไม่ค่อยได้ใช้แต่ว่าก็เมมไว้หน่อยแล้วกันโอเคไหมไม่เสียหายเนาะ เย่คือยังไงสุดท้ายมันก็จะมีเลขชุดพีทาโกรัสอยู่ดีนะจะไปคูณนู่นนี่นั่นก็ได้อย่างเช่นสมมติตัวเนี้ยเราแบบติดๆพี่ปั้น52 13เนี่ยอยากเปลี่ยนเลขไปคูณสัก5ได้ไหมเป็น25คูณ5เป็น60คูณ5เป็น65อย่างเงี้ย25 60 65ก็เป็นพีทาโกรัสนะฮะนึกออกไหมมันเป็นอัตราส่วนนะลูกมันก็คูณเลขอะไรเข้าไปก็ได้แต่ต้องคูณให้หมดให้ครบทุกตัวตัวโอเคไหมลูก แล้วก็ตัวอย่างการใช้ทฤษฎีบทพีทาโกรัสเนาะอย่างเช่นสมมติเราไปเจอได้เลยดิปื๊บปื๊บปื๊บอย่างเงี้ยลองหาดู สมมติถ้าเป็นเลขแปลกๆบ้าง เช่นเอาเลขไม่แปลกก่อนดีกว่าเลขไม่แปลกก่อนเลขปกติก่อน สมมุติเราไปเจอ8ตรงนี้17อย่างเงี้ยอุ้ยอันนี้เท่าไหร่อ่ะ อยากหาจังเลย ถ้าเกิดจำตารางนี้ได้ก็แทบจะตอบได้เลยเนาะแต่สมมติว่าจำไม่ได้แล้วกันเราก็จะมองเป็น8กำลัง2คือด้านประกอบมุมฉากเนาะอีกด้านหนึ่งเป็นสี่เหลี่ยมกำลัง2แล้วก็เท่ากับ17กำลัง2เงี้ย นึกออกไหมซึ่งก็ขออนุญาตคิดเลขให้เลยแล้วกันเนาะ8 8 64อันนี้ก็เป็นอะไรไม่รู้กำลัง2หรือจะติดเป็น x ก็ได้นะบางคนไม่ชอบเป็นสี่เหลี่ยมก็เป็น x ก็ได้17คูณ17ก็ได้289ขออนุญาตคิดให้เลย นะ แล้วเราก็สามารถเอา64ย้ายไปลบได้ ก็จะเหลือ225ขออนุญาตลบให้เลยนะก็คือเอา289ลบกับ64เนาะก็9ลบ4ได้5 8ลบ6ได้2ชัก2ลงมาปึ๊บปึ๊บ225เนาะ ก็จะได้เป็นอะไรไม่รู้กำลัง2ได้225อะไรคูณกันได้225รู้ป่ะ แอบเฉลยก็ได้15คูณ15ได้225แปลว่าเราก็จะรู้ว่าสี่เหลี่ยมตัวนี้คือ15ลูกจริงๆมันจะมีลบ15ด้วยแต่ว่าความยาวด้านมันติดลบไม่ได้เนาะ อันนี้ก็จะเป็น15เลยเย่อย่างเงี้ยก็สามารถหาได้เลยโอเคไหม ไหวไหมไหวไหม เดี๋ยวมาลองอีกข้อหนึ่งนะฮะนี่สามเหลี่ยมมุมฉากเหมือนเดิมปึ๊บปึ๊บปึ๊บอย่างงี้ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บนี่สมมุติว่าด้านนี้ยาว5เนาะด้านนี้ยาวรู11หาด้านนี้ได้ไหม ไม่รู้ว่าเท่าไหร่อะพี่ x ตรงนี้คืออะไรอะพี่งงจังเลยหาได้ปะ ก็ทำเหมือนเดิมประกอบมุมฉากเอามากำลัง2ยาวรู11โอ้โหรู11นี่เป็นเลขน่าเกลียดมากเป็นจำนวนอตรรกยะนะลูกแบบ3จุดอะไรไม่รู้น่าเกลียดมากก็ a กำลัง2คือมันเป็นสูตรอย่างนี้เนาะ a กำลัง2บวก b กำลัง2เท่ากับ c กำลัง2ถูกไหมลูกก็วนมาที่สูตรเดิมอะ รู11กำลัง2บวกกับ5กำลัง2เท่ากับ x กำลัง2ถูกไหมลูกเนี่ยแค่นี้เองมาจากสูตรตัวนี้เนาะปึ๊บปึ๊บเนี่ยโอเคปะโยงลงมาเลยนะแล้วเราก็วืบไล่มา1 2 3รู11กำลัง2รู11คูณรู11กรนเจอกรนเนี่ยกรนที่2อะเนาะกรนเจอกรนเลิกกรนจะกรนหายจ้ากลายเป็น11เฉยๆถูกปะ5คูณ5ได้25อย่างนี้เนาะก็ รวมกันได้36อะลูกเนาะซึ่งเท่ากับ x กำลัง2เอ้ยอะไรคูณกันได้36นะอ่ะ6 6 3 6เนาะก็เลยได้ x เป็น6จ้าก็ได้แล้วว่ะ ก็แปลว่าตัวนี้คือ6แค่นั้นเอง ตอบเลย เรียบร้อยตอบ6เลย เย่แค่นี้พอได้ไหมเป็นตัวอย่างให้ดูสัก2ข้อแล้วกันเนาะที่เหลือจะเป็นเลขรูทเลขอะไรก็แล้วแต่คือสุดท้ายน้องแค่ระบุให้เจอว่าเฮ้ยอะไรคือ c นะอย่างอันนี้ตอนนี้คือ c อันนี้คือ c เนาะโอเคไหมตรงข้ามมุมฉากคือ c ที่เหลือจะเป็น a กับ b ใคร a ใคร b ก็ได้ไม่เดือดไม่ร้อนสามารถสลับกันได้คอนเซปต์มีแค่นี้เองลูกซึ่งน้องจะหาได้เลย หรือบางทีมันอาจจะให้อันนี้กับอันนี้มาเว้นอันนี้ให้มาหาหรือบางทีให้นี่กับนี่มาแล้วไปหาอันโน้นหรือให้อันนี้กับนี้มาแล้วอันนี้คืออะไรได้หมดเลยมันจะมี3อันปกติมันจะให้มา2อันเสมอหรือบางทีก็จะเป็นรูปสามเหลี่ยมซ้อนกันเป็นมุมฉากอย่างนี้อ่ะแล้วก็หาด้านนี้หาด้านโน้นวนไปเรื่อยๆเกิดขึ้นได้หมดเลยลูกโอเคไหมแต่คอนเซปต์คือเป็นประมาณนี้สุดท้ายน้องแค่นึกให้ออกว่าอ๋อ a กำลัง2บวก b กำลัง2เท่ากับ c กำลัง2 c จะเป็นความยาวด้านที่อยู่ตรงข้ามมุมฉากเสมอย้ำอีกครั้งหนึ่งตรงข้ามมุมฉากเสมอนะ ลืมไหมเนี่ยไม่ลืมนะใครดูถึงตรงนี้คอมเมนต์บอกทีนึงว่า c คือความยาวด้านตรงข้ามมุมฉากคอมเมนต์ที่1จะได้ไม่ลืมคือบางทีเนี่ยถ้าเกิดเราคิดอยู่ในใจไม่เคยพิมพ์เลยคิดอยู่ในใจอย่างเดียวไม่เคยแบบพูดหรือพิมพ์ออกมาอาจจะลืมอ่ะพิมพ์มาหน่อย C คือความยาวด้านตรงข้ามมุมฉากเสมอจะเป็นเขาเรียกเป็นจุด checkpoint ว่าน้องเนี่ยติวคลิปนี้จริงติวถึงตรงนี้จริงเนาะเพราะนี่มันก็หลายนาทีแล้วการที่จะเม้นคำนี้ได้เพราะว่าต้องดูถึงตรงนี้แล้วถูกไหมกดเผินๆดูไม่กี่วิเม้นคำนี้ไม่ได้แน่นอนโอเคนะ C คือด้านตรงข้ามมุมฉากเนาะความยาวด้านตรงข้ามมุมฉากโอเคลุยต่อปุ๊บและจะมีบทกลับของทฤษฎีบทพีทาโกรัสด้วยก็คือ สำหรับสามเหลี่ยมใดๆเนี่ยถ้ากำลังสองของความยาวด้านด้านหนึ่งเนี่ยนะเท่ากับผลบวกกำลังสองของความยาวด้านอีก2ด้าน แล้วสามเหลี่ยมนั้นจะเป็นยังไงรู้ป่ะมันจะกลายเป็นสามเหลี่ยมมุมฉากลูก นี่ มันจะกลายเป็น3 เหลี่ยม มุมฉาก คือถ้าเกิดว่าสามเหลี่ยมนี่นะ มันด้านมีความยาวด้านอยู่3ด้าน ยาวเท่าไหร่ไม่รู้ แล้วมันมีกำลังสองของ2ด้านเนี่ยบวกกันและดันไปเท่าอีกด้านหนึ่งพอดีเนี่ย เราจะรู้เลยว่าเป็นสามเหลี่ยมมุมฉากนึกออกปะถ้ามันไม่เท่านี่มันคือไม่ใช่เลยนะ ก็คือมันมาจากอะไรลูก มันมาจากทฤษฎีบทเนาะสามเหลี่ยมมุมฉาก นี่สามเหลี่ยมมุมฉากนี้เนาะ ก็คือที่บอกว่ามันมาจากอะไรลูก a กำลังสองบวก b กำลังสองเท่ากับ c กำลังสองมาจากทฤษฎีบทเนาะ พอมาเป็นอันนี้ปุ๊บโอเค กลับกันนะ ถ้าน้องสามารถหาได้ว่ามันมีใครที่คู่หนึ่งเนี่ยกำลังสองแล้วบวกกันได้เลขนี้พอดี แปลว่าใช่เลย โอเคปะ อ่ะ ทันไหมทันไหมเช่นสมมติเราไปรู้ว่า a นะคือมันมีความยาวด้านอะสมมติพี่ให้มาอันนึงว่าอันนึง8อันนึง4อันนึง10เงี้ยน้องว่าใช่พีทาโกรัสไหมเราก็อันนี้8นะ8กำลังสองได้เลยลูก64 4กำลังสองได้16 10กำลังสองได้100อย่างเงี้ยเราลองคูณดูเนาะซึ่งถ้าเกิดเอา64บวก16เนี่ยมันเท่ากับ80ถูกปะ แต่ว่ามันไม่ได้เท่ากับ100อุ๊ยถ้ามันไม่เท่ากับ100นี่แปลว่าอะไรลูกดังนั้นแปลว่าเนี่ย ไม่ใช่ สามเหลี่ยมมุมฉาก นึกออกไหม มันเนี่ยเป็นกุศโลบายในการเช็คได้เลยนะเว้ย กุศโลบายในการเช็คเลยว่าเฮ้ยสามเหลี่ยมมุมฉากปะนะถ้าเป็นมุมฉากคือมันจะมีด้านสั้น2ด้านเนาะกับด้านยาวสุดอีด้านสั้น2ด้านเนี่ยกำลัง2ทีละอันกำลัง2ทีละอันแล้วบวกกันถ้ามันเท่ากับกำลัง2ของด้านที่ยาวที่สุดมุมฉากแน่นอนแบบฟันธงเย่แต่ถ้าไม่เท่าไม่ใช่มุมฉากนะจ๊ะเป็นมุมอื่นโอเคไหมมุมอื่นโอเคไหม เอาจริงก็มีทริคนิดนึงเนาะถ้ามุมพี่เนี่ยถ้ามันเป็นมุมฉากคือบวกกันเนี่ยแล้วมันจะเท่าพอดีแต่ถ้าเกิดบวกกันแล้วมันน้อยกว่าถ้ามันน้อยกว่าแปลว่าเป็นมุมแหลมเพราะมันแคบกว่าไง แต่ถ้าเกิดบวกกันแล้วมากกว่าเป็นสามเหลี่ยมมุมป้าน ก็จะมีอีกทริคหนึ่งก็คือถ้าเกิดว่าน้องอ่ะกำลังสองบวกกันแล้วมันเท่ากันพอดีนะเช่นสมมุติเป็น64แล้วเป็น36เนี้ยบวกกันได้101โอเคเท่ากันเป็นมุมฉากแต่ถ้าเกิดบวกกันเนี่ยแล้วมันไม่ถึง100แปลว่าเป็นมุมแหลมโอเคไหมอย่างเงี้ยมันได้80 80มันน้อยกว่า100เนอะมันก็เลยเป็นมุมแหลมแต่ถ้าเกิดบวกกันแล้วมันเกิน100เช่นสมมติอันนี้64อันนี้เป็นเลขอะไรเดียวเป็นเลข9แล้วกัน9981เงี้ย81บวกกับ64ได้145 145มันมากกว่า100ถูกไหมลูกถ้ามันเกินเป็นสามเหลี่ยมมุมป้านนี่มันจะมีฉากแหลมป้านเนอะถ้าสามเหลี่ยมมุมแหลมก็จะเป็นฟีลแบบทุกมุมเป็นมุมแหลมหมดเลยถ้ามุมป้านนี่คืออย่างนี้อย่างเงี้ยอย่างเงี้ยมีมุมป้านขึ้นมามุมหนึ่งก็คือนี่ใหญ่สุดเลยเนาะโอเคไหมประมาณนี้เนาะก็ไปลองใช้ดูถ้าเกิดว่าบวกกันแล้วมันใช่เนี่ยถูกเลยลูกหรืออย่างนี้สมมติสามเหลี่ยมมันนึงเขาวาดรูปมารูปไม่ตรงอัตราส่วนจริงนะ มุมอะไรก็ไม่รู้นะให้มาว่าตรงนี้ยาว4ตรงนี้ยาว7ตรงนี้ยาว9ใช่ไหมน้องว่าใช่สามเหลี่ยมมุมฉากไหมเราก็เลยเช็คย้อนจากเลยลูกเอา9กำลัง2เอามา vs กันเลยลูก7กำลัง2บวกกับ4กำลัง2เนาะอันนี้ก็มีความเสี่ยงว่าจะเป็น4หรือเปล่านะตรงข้ามมุมฉากไหมนะ ไหนลองดูซิไหนลองดูซิอ่ะ9กำลัง2ก็ได้81เนาะแล้วก็มา vs กับ7 7 4 9 4 4 16 vs กัน อันนี้81อุ้ย อุ้ยเป็นไงลูก มันไม่เท่ากันอะ ถ้าไม่เท่ากันก็คือดังนั้นแปลว่าอะไรลูก ไม่เป็น ขอย่อแล้วกันนะ สามเหลี่ยมมุมฉากนะลูก โอเคไหมก็คือไม่เป็นแล้วอ่ะโอ้ไม่ใช่หรอบ๊ายบายลาก่อนแต่ถ้าเกิดเป็นเช่นอะไรดีลูก อ่ะสักรูปหนึ่งนี่ เฮ้ยใบอย่างนี้ก็บอกก็รู้ว่าเป็นสิ สมมุติว่าพี่ไม่บอกแล้วกันเนาะ เป็นรูปอะไรเดีย สมมุติตรงนี้เป็น4 4นะแล้วตรงนี้4รูท3ตรงนี้เป็น8ใช่ไหมวะอันนี้ใช่ไหมนะใช่ไหมนะใช่ไหมนะลองดูซิ อ่ะเรามา vs กันก็คือด้านที่ยาวที่สุดก็คืออะไรลูก8กำลัง2ถูกไหมลูก8กำลัง2เอามา vs กับ2ด้านที่เหลือก็คือ4กำลัง2กับอีกอันนึงคือ4รูท3ยกกำลัง2อ่ะมาบวกกันนะลูกโอเคไหม ซึ่ง8กำลัง2 8 8 60 4 4 4 16เนาะซึ่ง4รูท3กำลัง2นี่ยากหน่อยนะก็คือ4รูท3คูณ4รูท3ลูก เห็นไหมกำลัง2คือการคูณกัน2ตัวเนาะ4คูณ4เนี่ยคู่นี้ก็ได้16แล้ว รูท3คูณรูท3เนี่ยรูท3เจอรูท3เนี่ยเป็น3นะลูกโอเคไหมเพราะว่ารูทเจอรูทรูทหายเนาะมันก็เลยกลายเป็น16คูณ3ลูก ซึ่งถ้าเกิดแอบเขียนเนี่ยจริงๆก็คือได้48นั่นเองเนาะ โอเคไหม อันนี้ขออนุญาตคิดเลขให้เลยนะเพราะมันเป็นคลิปสรุปเนาะ16บวก16คูณ3ก็คือ16บวก48เอามา vs กันเอ้า64อันนี้ก็64ไอ้ยา ไอ้ยาฉันรอเธอมาตั้งนานข้างเดียวมันเท่ากันบ่ เท่ากันแปลว่าดังนั้นก็คือเป็นเลยลูก เป็นสามเหลี่ยม มุมฉากแต่ของจริงไม่ต้องเขียนฉากอันนี้ได้ลูกเป็นสามเหลี่ยมมุมฉากปกติแต่เวลาส่งครูเนี่ยสามเหลี่ยมตรงนี้ก็เขียนสามเหลี่ยมอย่างนี้นะลูกนะจะวาดรูปสามเหลี่ยมครูตัดคะแนนนะลูกโอเคไหม ประมาณนี้แค่นี้เองยากไหม ชิวปะ การหาคือแค่นี้เองก็คือมันจะมีด้านสั้นกับด้านยาวก็คือเอา2ด้านสั้นสุดเนี่ย อันนี้ยาวสุด กำลังสองแล้วก็2ด้านที่เหลือ ก็คืออีด้านที่เหลือเอายาวสุดมากำลังสองแล้วก็เอาด้านที่เหลือก็คือด้านกำลังสองบวกกับด้านกำลังสอง ไม่รู้ด้านอะไรเนาะเอามาจับกันแล้วมา vs กันซึ่งถ้ามันเท่ากันนี่นะ แปลว่าเป็นมุมฉากเห็นไหมเอาด้านยาวสุดมาตั้งก่อนเพราะว่าด้านยาวสุดเนี่ยมีความน่าสงสัย ว่าคุณพี่ต้องเป็นมุมฉากแน่ๆเลยนึกออกไหมประมาณนี้เนาะถ้ามันเท่ากันก็แปลว่าเป็นมุมฉากแค่นั้นเอง จบไปเรียบร้อยนะขอขายของทิ้งท้ายนิดนึงก็จริงพี่มีคอร์สสำหรับม.2 ด้วยนะเตรียมสอบล่วงหน้าแบบเรียนล่วงหน้าก็ได้สมมติน้องอยู่ม.1 กำลังจะเปิดเทอมหรือขึ้นม.2 แล้วเรียนที่โรงเรียนรู้สึกเอ๊ะตามไม่ทันหรืออยากจะเจอโจทย์เยอะหน่อยก็ได้บางทีตามทันแต่แบบอยากจะแม่นๆพี่ก็มีคอร์สเรียนเนาะขายของเร็วๆแล้วกันมี2เทอม1กับ2เทอม2ราคาประมาณนี้เนาะก็ถ้าเป็นแยกบทเนี่ยแล้วเอามาแพ็ครวมกันมันจะลดประมาณ 20% ก็จะได้ราคานี้ซึ่งถ้าเกิดสมัคร2เทอมเนี่ยก็จะลดเพิ่มไปอีกเนาะมันก็จะประหยัดขึ้นเนาะจริงลองบวกดู2750บวก2350มัน 5,000 กว่าบาทมันก็จะลดลงไปอีกถ้าเกิดว่าสมัครคู่กันเนาะก็จะเหลือ 4,790 จะได้หนังสือ11เล่มแบบนี้เลยอันนี้ตามนี้เลยเนาะก็จะแยกเป็นบทๆเนาะซึ่งที่เราเรียนตรงนี้ก็คือจะเป็น1เล่มนี่อยู่ในนี้ทฤษฎีบทพีทาโกรัสเรียนประมาณ5ชั่วโมงนะครับผม จบเย่พอไหวไหมกับประมาณ20นาทีเกือบๆ20นาทีประมาณนี้เนาะเย่เจอกันใหม่คลิปหน้านะดูจบแล้วขอนิดนึงอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดตามไว้ด้วยเนาะโอเคไหมแล้วก็เป็นกำลังใจพี่ในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะจ๊ะเรียนไม่เรียนคอร์สไม่เป็นไรตั้งใจดูคลิปพอแล้วแล้วก็อย่าลืมเม้นนะ C คืออะไรลูก C คือความยาวด้านตรงข้ามมุมฉากโอเคไหมลูกเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับเย้ ติวจบกันแล้วเป็นยังไงบ้างครับน้องๆสามารถมาคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะพี่รออ่านอยู่และสำคัญมากอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปติวดีๆนะและถ้าเกิดยังไม่จุใจพอสามารถไปลงคอร์สออนไลน์กับพี่ปั้นได้ที่เว็บ online.smartmathpro.com และเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับบ๊ายบาย